สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปของท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับนะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาท่าน ระหว่างวันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับเนี่ยในรอบเจ็ดวันนะครับเนี่ยเรามาเริ่มกันตั้งแต่วันอาทิตย์เลยนะครับเนี่ยในวันอาทิตย์นี้ของท่านในไพ่ที่ขึ้นวันนี้มันเป็นไพ่เก้าเหรียญนะครับเนี่ยเก้าเหรียญนี่ถือว่ามีเงินมีทองนะครับมีเงินกินใช้หรือเฟือไม่มีปัญหาไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินการทองใดๆนะครับเนี่ย นั่นแต่วันนี้นะครับนอกจากท่านในที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเนี่ยแล้วก็นอกจากนี้ก็ไพ่เก้าเหรียญก็ยังบ่งบอกถึงว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่ว่าอาจจะมีการลงทุนหรือว่าติดต่อสื่อสารเจรจากัน เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนด้านประเภทพวกประเภทพวกที่ดินสิ่งก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์หรือว่าพวกสินทรัพย์ต่างๆก็ดีนะ ทีนี้ก็ถ้าจะลงทุนในวันนี้ก็ลงทุนได้นะครับนะก็เป็น ก็จะก็จะไม่ก็จะเป็นผลดีนะครับนะไม่มีไม่มีอะไรไม่ไม่ไม่มีความเสียหายอะไร นะครับนะถ้าพูดถึงเรื่องของ ในด้านของความรักความสัมพันธ์ก็จะเป็นลักษณะว่า ว่าในวันนี้ก็จะเป็นออกแนวสดๆหน่อยนะสดๆนะก็คือหมายความว่าการใช้ชีวิตอยู่กับตามอยู่กับตัวเองนะครับเนี่ยก็เป็นแนวนั้นนะครับเนี่ย คนที่โสดก็ ก็ยังโสดอยู่นะครับเนี่ยวันนี้นะครับนะ อันนี้ก็ ในเรื่องของ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านนะครับในวันอาทิตย์ต่อมาวันจันทร์วันจันทร์ของท่านมันเป็นไพ่เก้าถ้วยไพ่เก้าถ้วยก็คือหมายความว่าวันนี้นะครับเนี่ยการทำอะไรก็ตามแต่ของท่านท่านก็ อาจจะได้พบเจอกับคนที่ที่เข้ามาพูดคุยมาติดต่อเจรจาด้วยก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะอาจจะมีอะไรที่ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังอยู่นะครับเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดี ในด้านของความสัมพันธ์ความรักกันพวกนี้นะครับเนี่ยหรือเป็นมิตรภาพอะไรกับพวกนี้ก็ดีนะครับก็ มันเป็นไพ่เก้าถ้วยเก้าถ้วยก็คือหมายความว่ามันสื่อถึงถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมีการปิดบังหรือมีการซ่อนเร้นอยู่นะครับเนี่ยหรือถ้าเป็นเกี่ยวเรื่องของธุรกิจการงานก็ ก็อาจจะเป็นธุรกิจการงานที่ทำอยู่เบื้องหลังนะครับเนี่ยตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับเนี่ย มาในแนวพวกนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือ การที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์นะครับกับท่านนะครับเนี่ยส่วนในวันอังคาร วันอังคารของท่านมันเป็นไพ่เก้าดาบเนี่ยไพ่เก้าดาบก็วันนี้ก็บ่งบอกว่าท่านอาจจะมีสภาวะเรื่องของความเกิดความเครียดขึ้นนะ ขึ้นบ้างนะครับนะในกิจกรรมหรือในภารกิจของท่านนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีหรือในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ดีนะครับเนี่ย หรือท่านอาจจะมีอาการมีการเจ็บป่วยก็ได้นะครับเนี่ยในวันนี้นะครับเนี่ยก็ให้ท่าน ก็ดูแลในเรื่องของภารกิจต่างๆของท่านแล้วก็เรื่องเรื่องของสุขภาพท่านนะครับระวังนิดนึง ถ้ามีความเครียดก็พยายามหาทำอะไรมันผ่อนคลายนะครับเนี่ย จะได้ไม่จะได้ไม่ ไม่ไปเครียดมากเกินไปนะครับเนี่ย ต่อมาวัน วันพุธนะครับนะวันพุธของท่านเป็นไพ่สี่ถ้วยนะครับนะที่ขึ้นมา วันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของที่มากระทบกับท่านก็คือเป็นเรื่องของ ความไม่สบายใจทางอารมณ์คือความหงุดหงิด อะไรที่ทำแล้วมันไม่ได้ดังใจประมาณนี้นะครับเนี่ยมันจะมาในลักษณะในแนวนี้นะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือภารกิจประจำวันท่านก็ดีหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ความรักก็ดีนะครับเนี่ย พูดคุยกันไว้แล้วอะไรเงี้ยตกลงไว้แล้วมันไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงไว้อะไรเงี้ย มันเป็นลักษณะเงี้ยก็คือที่ กะว่าจะได้ เต็มที่มันไม่ได้เต็มที่นะครับเป็นยังไงนะครับมันมาในแนวนี้ นะครับเนี่ยอันนี้ก็ไพ่สี่ถ้วยนะครับเนี่ย ต่อมาในวัน ในวันพฤหัสบดีในวันพฤหัสบดีของท่านนี่จะเป็นไพ่ อัศวินรถม้านะครับ The Chariot ก็ในวันนี้ก็ท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องมีการไปเดินทางนะครับเดินทางไปติดต่อ การงานต่างๆก็ดีนะก็เดินทางไปเรียนไปศึกษาเรียนอะไรก็ดีนะครับเนี่ย หรือว่า มีเกณฑ์ที่จะต้องมีกิจกรรมที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องยวดยานพาหนะนะครับเนี่ยก็ให้ท่านลองสังเกตดูนะครับเนี่ยว่ามันเป็นไพ่ The Chariot ขึ้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยหรือถ้าท่านใดที่ไปติดต่อเรื่องงานไว้ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้งานนะครับเนี่ย หรือน้องๆนักศึกษาท่านใดที่ไปสอบ สอบเรียนสอบเข้าต่อไว้ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้นะครับนะ จะสอบได้นะครับเนี่ยไพ่ The Chariot นะครับเนี่ยก็จะส่งผลในด้านนี้นะครับ ต่อมาวันศุกร์วันศุกร์ของท่านเป็นไพ่สี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญนี่คือหมายความว่าก็ เป็นลักษณะว่าให้ท่าน ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะครับเนี่ย ในเรื่องของการใช้จ่ายการลงทุนใดก็ดีนะตามแต่ตามแต่นะครับเนี่ยวันนี้ถ้ามีถ้าเกิดต้องมีการเจรจาพูดคุย เรื่องการลงทุนก็ให้ท่าน รอบคอบนะครับพิจารณารอบคอบให้ดีนะครับนะครับเนี่ยว่าเก็บเงินไว้กับตัวดีกว่านะครับเนี่ย ไพ่ลักษณะไพ่สี่เหรียญจะเป็นไพ่เตือนลักษณะนี้นะครับเนี่ยว่ายังไม่ควรที่จะเสี่ยงหรือลงทุนใดๆนะครับเนี่ยให้เก็บเงินไว้กับตัวก่อนเพราะว่าถ้าลงทุนหรือเสี่ยงไปก็ อาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับนะหรือไม่คุ้มทุนนะครับเนี่ย ไม่คุ้มทุนนะครับเนี่ย ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักนะครับนะก็อาจจะมีเกณฑ์มีลักษณะมีเรื่องของการ หึงหวงหึงหวงเกิดขึ้นได้นะครับนะก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ต่อไปวันเสาร์วันเสาร์ของท่านเป็นไพ่ ไพ่คิงไม้นะครับนะ คิงไม้ก็คือหมายความว่าในวันนี้ก็เรื่องของการงานต่างๆนะครับท่านก็จะบริหารจัดการได้ดีได้สำเร็จได้ดีเยี่ยมนะครับเนี่ยท่านใดที่หวังฟังข่าวเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะ ได้รับข่าวดีนะครับจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของท่านขึ้นนะครับเนี่ยส่วนท่านใดที่ทำกิจการส่วนตัวหรือท่านใดที่เป็นหัวหน้างานอยู่แล้วนะท่านก็มีเกณฑ์ที่ว่าการบริหารจัดการท่านจะสำเร็จ มาเกิดผลดีนะครับเนี่ย ถ้ามาเกิดผลดีนะครับ อันนี้ของไพ่ของคิงไม้นะครับเนี่ยก็จะมา ในลักษณะของให้ผลเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับของการงานนะครับเนี่ย ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ก็ยัง ก็ยังมั่นคงดีนะครับยังมั่นคงดีนะครับไม่มีอะไร อันนี้คือก็คือลักษณะดวงชะตาของท่าน นะครับนะที่เกิดในวันจันทร์ในรอบในช่วงเจ็ดวันนี้นะครับ